ค้าแรงงานข้ามชาติ
ครับ
นายหน้าเนี่ยไปรับมาแล้วก็จะส่งต่อนะครับ
พอไปถึงปั๊บถูกส่งต่อไปทำงานอีกประเภทหนึ่งฮะ
แล้วก็เห็นว่าถูกกดขี่ทุกอย่างที่เคยตกลงกันไว้ก็ไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะ
ถูกทุบตีถูกบังคับถูกทรมาน
มีหลายคนอยู่ที่ถูกหลอกไปทำงาน ส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกว่าไปทำงานอะไร เขาจะไม่ให้เราออกนอกตึกเลย
เขาก็จะบอกว่าถ้าออกไปข้างนอกหรือว่าไม่ทำงาน เขาก็จะแจ้งตำรวจมาจับเราอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากผู้เสียหายพวกนี้เป็นผู้หญิงกับเด็ก ส่วนมากก็ยังเป็น sex trafficking กับอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นแรงงานบังคับ
2 ปีที่ผ่านมาก็ทุกคนก็ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นอวัยวะที่ 5 ของทุกคนนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนใช้เทคโนโลยีค่อนข้างที่จะสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะคะแล้วก็กลายเป็นว่ามิจฉาชีพก็ใช้ช่องทางของการสื่อสารเหล่านี้เนี่ยเป็นตัวชักจูงให้เด็กเนี่ยเปิดเผยในตัวร่างกายผ่านสื่อออนไลน์เหล่านี้ แล้วก็เก็บภาพเหล่านี้เพื่อที่จะเอาไปต่อรองให้เด็กมีการเปิดเผยในตัวร่างกายมากขึ้น
ใช่ค่ะ และนี่คือสถานการณ์ปัญหาการค้ามนุษย์ที่เกิดขึ้นในประเทศเรา และยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในประเทศเรามาอย่างยาวนาน เห็นได้จากนายหน้าจัดหาเด็กให้ค้าประเวณี การบังคับใช้แรงงานบนเรือประมง หรือขบวนการนำเด็กมาขอทาน หลายคนมองว่าปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์เป็นปัญหาที่ไกลตัว แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะใกล้ตัวมากกว่าที่คิดก็ได้ รู้ไหมคะว่าการค้ามนุษย์คืออะไร จะมีสักกี่คนที่เข้าใจว่าปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์มีความรุนแรงขนาดไหน เรามาทำความรู้จักกับปัญหาการค้ามนุษย์ให้มากขึ้นภายใน 5 นาทีกันค่ะ เอาละค่ะ เริ่ม การค้ามนุษย์คือการแสวงหาประโยชน์จากมนุษย์ด้วยกันเองอย่างผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการหาประโยชน์จากการค้าประเวณี การค้าขายสื่อลามกอนาจาร การบังคับใช้แรงงาน และการนำคนมาขอทานนั่นเองค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าปัญหาเรื่องการค้ามนุษย์ในปัจจุบันเป็นยังไงกันบ้าง ในอดีตการค้ามนุษย์นั้นมีลักษณะของการบังคับ ขู่เข็น ใช้ความรุนแรง ทำร้ายร่างกาย และหาประโยชน์อย่างผิดกฎหมาย แต่ในปัจจุบันผู้ค้ามนุษย์มักใช้วิธีหลอกล่อ หรือล่อลวงให้เหยื่อตกอยู่ในสภาพจำยอมและขัดขืนไม่ได้ เหยื่อถูกทำให้ตกเป็นหนี้สินจำนวนมาก และพวกเขาเหล่านี้มักใช้เทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสาร เพื่อกระทำความผิด ทั้งการแชทหรือโพสต์ข้อความ รูปภาพ คลิป บนสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อติดต่อให้ค้าประเวณี หากยังไม่เห็นถึงความร้ายแรงของปัญหานี้มากพอ เรามาดูสถิติที่เกี่ยวกับการค้ามนุษย์กันบ้างค่ะ ในแต่ละปีมีคดีการค้ามนุษย์เกิดขึ้นในประเทศอยู่หลายคดี ส่วนใหญ่ก็เป็นรูปแบบการค้าประเวณี รองลงมาคือการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้าขายสื่อลามกอนาจาร นี่เป็นเพียงเหยื่อจำนวนหนึ่งที่พบเจอ และได้รับการช่วยเหลือจากทีมสหวิชาชีพเท่านั้นนะคะ ยังมีเหยื่ออีกจำนวนไม่น้อย ที่ไม่สามารถหลุดพ้นจากขบวนการค้ามนุษย์ และพวกเขายังคงรอความช่วยเหลืออยู่ ตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าการค้ามนุษย์คืออะไร ทีนี้หนูจะพาไปดูว่าขบวนการที่เลวร้ายแบบนี้มันทำงานกันยังไง รูปแบบแรกคือการค้าประเวณี ผู้ค้ามนุษย์จะล่อลวงเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ทั้งชายและหญิงให้เข้าสู่ขบวนการ โดยใช้เงินมาล่อ พอเด็กอยากออกจากขบวนการก็จะถูกบังคับด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายหรือการข่มขู่ มีการค้าประเวณีเด็กแอบแฝงในสถานบริการ ทั้งร้านนวด สปา และคาราโอเกะ ผู้เสียหายบางรายถูกหลอกว่าจะพามาทำงานที่ร้านอาหาร แต่สุดท้ายก็ถูกทำให้ติดหนี้จนต้องยอมค้าประเวณี นอกจากนี้ยังมีการหลอกลวงหญิงไทยให้ไปค้าประเวณีที่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นบาเรน บรูไน และญี่ปุ่น เมื่อไปถึงก็จะถูกกักขังและบังคับให้ค้าประเวณีเพื่อใช้หนี้ บางวันจะต้องรับแขกมากกว่า 10 คน รูปแบบที่ 2 คือผลิตหรือเผยแพร่สื่อลามก ผู้เสียหายบางคนถูกแบล็กเมล์ให้ถ่ายรูปลามกส่งมาให้อย่างต่อเนื่อง หากไม่ยอมทำตามก็จะถูกขู่ว่าจะนำภาพไปเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ต ต่อมาคือการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ จากสถิติพบว่ามีแรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตทำงานในประเทศไทยจำนวนกว่า 2 ล้านคน และยังมีขบวนการแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งแรงงานบางส่วนถูกหลอกไปบังคับใช้แรงงานบนเรือประมง และใช้แรงงานภาคการเกษตร และสุดท้ายการนำคนมาขอทาน โดยนำเด็กมาจากประเทศเพื่อนบ้าน ลักลอบเข้ามายังเมืองใหญ่ในประเทศไทย จากนั้นจึงนำเด็กออกให้เช่า หรือพาเด็กไปนั่งขอทานด้วย โดยที่เด็กคนนั้นไม่ใช่ลูก จากรายงาน Trip Report 2021 ซึ่งจัดทำโดยกระทรวงการต่างประเทศ สหรัฐอเมริกา ได้ระบุว่าประเทศไทยนั้นอยู่ในระดับ Tier 2 Watch List หมายถึงเป็นประเทศที่มีความพยายามในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ แต่ยังไม่ดีพอ ลองมาดูกันว่าบ้านเรามีการบังคับใช้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง ทำไมขบวนการค้ามนุษย์ยังไม่หมดไปสักที ประเทศเรามีพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พ.ศ. 2551 และมีการแก้ไขเพิ่มเติมอยู่หลายครั้ง โดยมีบทลงโทษที่รุนแรง ตั้งแต่บทลงโทษขั้นต้น จำคุก 4-12 ปี และปรับ 400,000 ถึง 1,200,000 บาท ไปจนถึงโทษประหารชีวิต ฟังมาถึงขนาดนี้แล้วคงสงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมปัญหาเหล่านี้ยังไม่หมดไปสักที เราต้องรู้ก่อนได้แล้วค่ะ ว่าปัญหานี้มันใหญ่มากจริงๆ และเพียงเจ้าหน้าที่รัฐ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเดียวนั้น ไม่สามารถรับมือได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องร่วมมือกันค่ะ ทุกเบาะแส ทุกการสังเกตล้วนมีประโยชน์ที่จะช่วยให้การค้ามนุษย์หมดไป คุณอาจจะคิดไม่ถึงหรอกค่ะ แต่เพียงแค่การใส่ใจของคุณที่มองเห็นพฤติกรรมการสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการค้ามนุษย์ ก็เป็นส่วนช่วยให้ปัญหานี้หมดไปได้ เพียง2 วินาทีของคุณก็สามารถช่วยหนึ่งชีวิตได้ อย่าปล่อยให้ปัญหาการค้ามนุษย์มีอยู่ต่อไปในสังคม เพราะการอยู่แบบตายทั้งเป็นนั้น ไม่มีใครควรที่จะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ค่ะ